สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นวันที่ดีนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ตรงกับวันจันทร์นะคะ เลข Angel Number ด้วยเลข สองสอง วันนี้ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับการทำงานเป๊ะปังกระมังถังหม้อแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังในชื่อ topic คือ ตอนนี้ใครอยากเจอ อยากเห็นหน้าคุณใกล้ๆ อยากแบบว่ามาหาคุณมากๆ ใครอยากเจอคุณมากๆ เราสุ่มจากพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ขอบคุณน้องกุ้งอีกแล้วนะคะ แบบว่าเป เปพี่เปิ้ลเปนางฟ้าให้ตังค์ซื้อไพ่เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเลือกไพ่นะคะ รักจังเลยอ่ะ อยากมี เอฟ ซี แบบนี้เยอะๆอ่ะ ชื่นใจปลื้มใจที่สุดเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ดูซิใครนะคะ ที่แบบว่าอยากเจอคุณมากๆเลยในตอนนี้ J ตัว B ตัว J นะคะ คนที่มีอักษรตัว B ตัว J ราศีมีนนะคะ ราศีมีน High Priestess คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีสายบุญแล้วก็ตื่นรู้มีความสุขทุกๆวัน เขาอยากบอกว่าพลังงานตอนนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่าใครอ่ะจะแบบว่าอยากเจอคุณถ้าไม่ใช่เขาผู้หญิงผู้ชาย ราชินีพระจันทร์ความเป็น High Priestess เป็นคนลึกลับซับซ้อนซ่อนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งเดียวตอนนี้คนเกิดราศีมีนไม่อยากซ่อนแล้วอะเพราะว่าอยากแบบว่าเปิดอกอะมันแน่นอก ต้องยกออก เขาอยากให้คุณยกอะไรออกจากอกเขาให้หน่อยนะคะ ตอนนี้เขาอยากเจอคุณมากๆเลย ผู้หญิงผู้ชายราศีมีนนะคะ ราชินีพระจันทร์อาจจะเกิดมีตัว B ตัว J ตัว H ตัว P ตัว K นะคะ ตัว A ตัว M ในชื่อนามสกุลนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสามนะคะ ไปต่อนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสามแล้วต่อไปใครที่อยากเจอคุณมากๆ อยากเจอเพราะอะไรเมื่อสักครู่เขาอยากเจออยากเคลียร์แล้วก็อยากพบหน้าคุณใกล้ๆใบต่อไปค่ะสิบดาบทำไมเป็นชาวราศีตุลล่ะเลขสิบเลขสามตอนนี้คนเกิดหมายเลขสิบสามอยากเจอคุณมากๆเลยทำไมนะจะมาขออะไรนะดูซิดูซิคนเกิดวันที่สิบสามอยากเจอคุณมากๆเลยราศีตุลก็มาราศีมีนก็มีก็มาสิบดาบตอนนี้นางฟ้ามองว่าคนคนนี้เครียดกัดกลุ้มเป็นซึมเศร้าหรือว่าป่วยอยู่หรือเปล่าหรือหากแม้ว่าเขาขาดแก้วตายาใจอย่างคุณเขาก็เลยอยากให้คุณมาเยียวยาหัวใจให้หรือเปล่านะตอนนี้พลังงานของเขาคืออยากเจอคุณอยากเห็นหน้าใกล้ๆจะได้หายป่วยคุณเหมือนคุณหมอพยาบาลส่วนตัวเขาอะนะประมาณว่าคนเกิดราศีกุลคนเกิดราศีตุลกำลังเว้าวอนเร้าหรือร้องขอแล้วก็อยากให้คุณไปหาเขาที่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะคะเลขหนึ่งเลขสามนะคะ ไปต่อค่ะตอนนี้ใครอยากเจออยากเห็นหน้า อยากมาหาคุณมากๆเลยอะค่ะ คุณผู้ฟัง ใบนี้ Eight of Wands เลขหนึ่ง คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด ได้มีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขสิบ สิบเอ็ด สิบสาม อยากเจอคุณมากๆเลย อยากเริ่มต้นทำอะไรดีๆกับคุณหรือเปล่านะ แบบว่า หรือว่าวันนี้อยากจะชวนคุณไปกินลาบก้อยซอยจุปากเป็ดทอดโอมากาเสะ หรือว่าอยากชวนคุณไปกินแบบว่านะ ไปทำอะไรแบบว่ากรุบกริบด้วยกัน ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบสาม อยากทำสิ่งดีๆ แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณด้วยนะคะ พลังงานวันนี้คือนะ เขาป่วยอ่ะ เขาไม่สบายอ่ะ เขาป่วยใจอะค่ะ กายถึงอาจจะแบบว่าดึงดึงปึงปึงอยู่ แต่ว่าวันนี้ป่วยใจอยากเจออยากอ้อนอยากมาหา แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าความเป็น High Priestess ของคุณเนี่ย มันเอาอยู่ มันทำให้เขารู้สึกแบบว่า อยากจะแบบว่าหลงเสน่ห์คุณแบบคนคนนี้นะคะ พลังงานของไม้ใหญ่เนี่ย เป็นคนที่แบบว่าอยากบอกว่าหากแม้ว่ามีเรื่องไหนใดเล่าในชีวิตเนี่ย ผ่านได้หมดเลย แต่กับเรื่องความรักอะป่วยป่วยใจ เพราะว่าอยากอ้อนอยากเจอคุณนะคะ หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ ใบต่อไปนะคะ ดูซิ ใครอยากเจอคุณมากๆเลยในตอนนี้อยากเจอทำไมอ่ะ อยากเจอทำไม The Sun คนเกิดราศีธนู อยากเจอคุณมากๆ คนเกิดราศีธนู ราศีตุล ราศีมีน ราศีมังกร อยากเจอคุณมากๆ คุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์ พฤหัส จันทร์ ศุกร์ แล้วก็วันอังคารได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้เขามองคุณเป็น The Sun คุณอาจจะเกิดราศีธนู เกิดเดือนสิบสอง เขาอยากบอกว่าเนี่ย เรามองเธอเป็น The Sun นะ ความเป็น The Sun ของเธอมันทำให้เราสดใส ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์แสงแบบประกายออร่าจากคุณนะ แล้วเขาจะอยู่ยังไง เขาจะทำยังไง พลังงานของเด็กน้อยขี่ม้ายูนิคอร์นตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณคือ the best in my heart คุณคือที่สุดของหัวใจ คุณคือคนที่เขารักมากเสน่หามาก แล้วก็อยากบอกว่าถ้าไม่มีเธอที่เป็นดวงอาทิตย์สาดแสงให้พี่ตอนเช้า แล้วพี่จะเอาแบบว่าพลังงานบวกมาจากไหน เขาอยากอ้อนอยากมาหา เพราะว่าอยากได้พลังงานบวกจากคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีธนู ชาวธาตุไฟร้อนแรงร้อนรุ่ม ตัวเขากับคุณอาจจะมีราศีธนู ราศีมีน ราศีตุลนะคะ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ พลังงานของเขาคือวอวอนอยากอ้อนวอน อยากให้มาหา อยากอ้อน อยากมุดเนี่ย อยากมุดเนี่ยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิใครที่อยากเจอคุณมากๆ Six of Cups คนเกิดเดือนมิถุนายน แฟนเก่าคุณหรือเปล่า หรือว่าคนที่แบบว่าไม่ได้เจอกันเนิ่นนานแล้ว เนิ่นนานแค่ไหนที่เราไม่ได้เจอกัน ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเธอ ความคิดถึง ความลึกซึ้ง ความระมุนตราตรึงในหัวใจที่เขามีต่อคุณนั้น อยากหยิบยื่น ยัดเยียดให้คุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคืนนะคะ ทำคลิป สิบแปด บวกไปยอดวิวดีมาก คอมเมนต์น่ารักมาก รัก เอฟ ซี จังเลยค่ะ รัก เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะค่ะ คนที่อยากเจอคุณคือคนเกิดราศีเมถุนเดือนมิถุนายน อยากบอกว่า งอ อยากได้อะไรอ่ะ วันนี้เอาดอกไม้ไหม อยากได้กุหลาบสักดอกไหม เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ให้นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบว่าอีโก้เยอะอ่ะ แต่ว่าด้วยความที่รักคุณอ่ะ move on เป็นวงกลมอ่ะ เลิกไม่ได้ เลิกแล้วใจจะขาดอ่ะ หัวใจจะวายอ่ะ ทนไม่ได้หรอกถ้าต้องเจ็บปวด เพราะว่าไม่มีคุณอยู่ในชีวิตก็เลยอยากเจอ อยากง้อนะคะ ผู้ชายราศีเมถุนเกิดเดือนมิถุนายน ผู้ชายหมายเลขหกก็อาจจะเกิดวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม วันที่สิบหก ได้นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิพลังงานของคนที่อยากเจอคุณผู้ฟังมากๆเลยในตอนนี้ Ten of Cups สิบถ้วย คนเกิดราศีตุล อยากมอบความจริงใจ อยากมอบความชัดเจนให้คุณ อยากมอบแบบเสน่หาตราตรึงให้คุณ แล้วก็อยากมีอะไรเนี่ย อยากมีครอบครัวกับคุณ อยากมีลูก แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยไปรู้จักคุณพ่อคุณแม่ คนที่อยากเจอคุณมากๆในตอนนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นญาติพี่น้อง และที่สำคัญอาจจะเป็นสามีภรรยา หรือหากแม้ว่าเขายังไม่ได้เป็นแบบถึงขั้นสามีภรรยานะคะ เขาอยากบอกว่าปะไปหาว่าที่แม่คุณแม่สามีคุณพ่อสามีกันจะแนะนำให้เขารู้จักว่าคุณเนี่ยคือลูกสะใภ้ลูกเขยเขานะคะ ความเป็นแบบว่าสิบอ่ะสิบสิบอ่ะสิบสิบถ้วยจะเอาอะไรจากพี่อีกอ่ะ มีเท่าไหร่ก็อยากจะให้น้องคนเดียวหมดกายหมดใจนะคะ พลังงานของคนเกิดเดือนตุลามกราธันวาคมนะคะ มีนาคมค่ะ แล้วก็มีมิถุนายน อยากเจอคุณมากๆในตอนนี้อยากสัมผัส อยากตัวเป็นๆใกล้ๆ ไม่อยากเจอทิปอ่ะ ไม่อยากคิดถึงทิปแล้ว อยากคิดถึงแบบว่าบอกกันใกล้ๆกระซิบข้างหูนะคะ คุณผู้ฟัง พลังงานดีงามน่ารักมากเลย ไปต่อนะคะ ใครที่อยากเจอคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยในตอนนี้ดูซิดูซิ Four of Cups เลขสี่ สี่ถ้วยราศีเมษ ผู้ชายราศีเมษ ผู้หญิงราศีเมษ เป็นคนที่แบบว่ามีอีโก้ลึกลับเข้าถึงยาก มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ช่างเลือก เลือกเก่ง แต่เมื่อไหร่ที่เขาได้เลือกคุณแล้วเนี่ย ก็เลยอยากเจอคุณตัวเป็นๆไงคะ คุณต้องสวยน่ารักในแบบที่เขาฝันไว้ คุณต้องเป็นคนที่อยู่ในจินตนาการแล้วมีแบบว่าชีวิตในตัวเป็นๆ คุณต้องเป็นคนที่แบบว่าเขาคิดว่าคาดไม่ถึงว่าจะชอบเขาเช่นกัน แต่เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้พลังงานของคนเกิดราศีเมษหยิ่งจองหองขี้ดื้อ เอาแต่ใจไม่อยากสุงสิงกับใครหวงพื้นที่ส่วนตัว แต่ตอนนี้อยากมีพื้นที่ส่วนรวมกับคุณอยากเจอแล้วก็เสน่หาคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อกับพลังงานอีกใบนะคะ ใครที่อยากเจอคุณผู้ฟังของนางฟ้า มากๆเลยในตอนนี้ค่ะ Nine of Pentacle เก้าเหรียญ คนที่มีอันจะกิน คนที่มีฐานะการงานการเงินที่ดีอยากเจอคุณ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่า เนี่ย money money ของพี่อ่ะ มันเยอะเกินไปแล้ว อยากให้น้องมาช่วยใช้ทั้งสิบเหรียญ ทั้ง เอ่อ ทั้ง ทั้งเก้าเหรียญ ทั้งสิบถ้วยอ่ะ ดัง The Sun อ่ะ The Best มากเลยนะคะ ก็มีคนเกิดเลขเก้า อาจจะเกิดปีหนึ่งเก้า เกิดวันที่สิบเก้า เกิดวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม วันที่สิบหก วันที่สิบสอง วันที่สิบสี่ เลขสอง เลขสี่ เลขสอง เลขแปด ด้วย อยากเจอ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าความรู้สึกที่เขามีตอนเนี้ย อยากอ้อนที่สุดเลย มีทุกสิ่งอย่างแล้ว แต่ไม่มีแม่เนื้อนวลแม่น้องนางแก้วตายาใจของเขานะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าที่เขาอยากมาหาคุณนะก็เพราะว่าเขารักไง คิดถึงไง แล้วก็คุณน่ะน่ารักน่าดึงดูดที่สุดแล้วในตอนนี้ทำให้เขาหายป่วยแล้วก็ชื่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นคุณใกล้ๆนะคะ happy happy